สวัสดีครับ ผม Mfusher นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันใน เกม The Adventure of Tintin The Secret of the Unicorn ในตอนที่
Hear that, Snowy? We finally made it out.
2 กันแล้วนะครับ
Be careful.
เพราะนี้เราจะมาทวงคืนเรือยูนิคอร์นกันเลยนะฮะ จัดมา ขึ้นประตูบานนี้ไปก่อนนะครับ ขึ้นไป จึ๊บเปิดมาแล้วเจอขวดอยู่ 2 ขวดตรงนี้นะฮะ เอาไงดีวะ
Please be prompt tomorrow morning, 5 a.m.
น่าจะปาใส่หัวคนได้นะ
in the kitchens.
เราดูก่อน นี่แน่ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สลบนะฮะ ถือว่า Mission Complete
My dad always said I'd be a criminal. Just like him.
นึกแล้วขวดนี้มันต้องปาหัวไม่แตกก็ไอ้นั่นอะมึนนะฮะ มี 2 อย่าง
Dear old Marlinspike, what a lovely place.
ปาไป ไอ้เห็นศพแน่นอน เอาตกใจตกใจวิ่งข้ามไปครับ
Come, come, no sleeping on the job.
หลับ
Hey!
เฮ้ย
I know you're in there.
ฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่
What?
อะไรนะ
Where are you?
แกอยู่ไหน
We'll get him
เราจะหาแกให้เจอ
sooner or later.
ได้เลยไอ้หนวด ฉันขึ้นมาแล้ว นี่แน่ ตกไป2ชั้น สลบสิครับ ขึ้นตรงนี้นะฮะ ขึ้นไป ลงข้างล่างมา เหมือนต้องเข้าประตูบานนี้นะครับ
I've got to find the birds. I'm counting on you, Snowy.
น่าชนกัน แหละ ไปเลยสโนวี่จัดไปครับ วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ย เจอ หนู หนูนะครับ กุญแจดอกหนึ่ง
Time to hit the sack.
กุญแจดอกโคตรใหญ่เลยนะจ๊ะ โอ้โห หนูมา
Bravo, Snowy!
ดีมากสโนวี่ ก็วิ่งขึ้นนี่นะฮะ เปิดประตู อ๋อ นี่ไง W กับเมาส์ขวานะครับ ได้มาแล้ว มันหลับในหน้าที่การงานมันไม่ดีนะครับ พี่ครับ ไอ้อ้วนนี่มันเดินไปก่อนแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอมันเดินกลับมาอีกทีนึงแล้วค่อยเข้าไป stealth แล้วกัน ไม่อยากต่อสู้ครับตัวนี้มันเก็บยาก มันอ้วน รอนมาฮะ เดินมาแล้วก็หันหลังไป เซตโจร
What?
ทุ่มเข้าให้ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย ชิบหายตินติน อุ้มไปได้ไงวะน่ะ
The birds can't be very far now.
ปึ๊บ ลงข้างล่าง เจ็บมือแทนว่ะ เมื่อกี้นี้ รูดมาซ้ำมือเปล่าเลย ยิงไปฮะ
Master's come home.
ตรงนี้มีอยู่กี่ตัววะ น่าจะ2ตัวนะครับ และมีขวดให้2ขวดพอดีเป๊ะเลยนะฮะ จัดไป
By the way,
เลงสวยๆ
did you have that little talk?
ขอหัว headshot สลบ ขนาดคนตัวใหญ่ยังสลบได้เลยนะฮะเนี่ย นี่ขอหัวเน้นๆ headshot <laughs> ตายเลยนะครับ ปึ๊บ
We're going to the naval room.
อ้าวนี่ไงคนที่มันขโมยเรือ เราไปนี่หว่า
Make sure we're not disturbed.
Of course, sir.
ไปข้างล่างแล้วนะฮะ เปิดประตูมามีอยู่4ตัวตรงนี้นะครับ โอเคเราเก็บข้างบนก่อนแล้วกัน
You think what?
นี่แน่ เล็งสวยฮะตรงนี้เป็นโคมไฟเหมือนจะพังแล้วแหละ ลงมาเก็บไป2เรียบร้อย ตรงนี้มีขวดแก้วตรงนี้นะฮะ นี่แน่ วิ่งมาทางตรง เสร็จพี่สิครับ ลงข้างล่างฮะ ลง มา
Now to find the naval room.
หาห้องเรือวะ เนเวลไปว่าเรือ
I'm blind as a bat in here.
ใช่ปะเฮ้ยไฟฉายไฟฉายนี่ไง เอเคท่าส่องไฟฉาย <laughs> ท่าส่องไฟฉายแบบ ฮา มากเลยอ่ะ
How long have we been working here now?
มันดูดิ มันต้องชูมือด้วยวะไม่เข้าใจว่ะตินติน
It's my day off tomorrow. By the way, did you have that little talk with the gardener?
เดี๋ยวก่อนนะ ข้างล่างมีคนอยู่2คนตรงนี้มีกระสอบทรายโอเค25 กิโลฮะ จัดไปเน้นๆลงใส่หัว
Time to hit the sack.
ตายไม่ตายก็สลบฮะมี2อย่าง เราเจอเหมือนยุงใช่ปะ
What's with all the vermin in this place?
เผาเผาเผา นั่นแหละเอ้ยกล่องสมบัติ เปิดไป ติ้งแนว ตรงนี้เป็นอะไรวะ เป็นทางขึ้นเหรอ เอาขึ้นบนนี้สิ มันจะมีนี่อยู่ นี่ไง หมุนมาฮะ ก็ตามไป ส่องไฟฉายเคลียร์ทางนะครับ โหอย่างเยอะเลยอ่ะยุงเป็นอะไรหิ่งห้อยวะ เข้าไปฮะ
Where on earth is the naval room?
เราเจอกล่องตรงนี้เก็บไงดีวะคุณผู้ชม
Ugh,
ติ๊งแป๊บติ๊งแป๊บ
more insects?
เฮ้ยนี่ไงเรียบร้อย โดดขึ้นฮะ ตรงนี้อีก ได้แล้วกล่อง นี่แน่ ปิ๊ง โดดลงข้างล่างนั่นแหละ สุดยอด ทางนี้ไปได้ไหม ทางตันนะครับ ต้องขึ้นทางเดิม โคตรหลอนเลยว่ะฉากนี้ ตรงนี้ขึ้นได้ไปไหนวะ เอาชิบหายขึ้นมาหาตีน โอ้ขึ้นมาหาตีนเฟสโอ้โห โอ้โหขึ้นมาหาตีนนะฮะ ตรงนี้ไปได้นะฮะ นี่มีบันไดตรงนี้อีก ได้อยู่ อ๋อขึ้นมาเก็บกล่องสมบัติ นี่ไง ได้แล้ว ลงข้างล่างนะฮะ ตรงนี้เหมือนเป็นรอดอะไรสักอย่าง โดดมาโคตรสูงขาไม่หักเลยว่าตินติน ตรงนี้ขึ้นไป เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้นี่ไงเราเจอนี่แล้วไอตัวเหมือน เขาเรียกว่าอะไรวะ พวงมาลัยอ่ะ ขึ้นมาตรงนี้ฮะ แล้วก็ มาทางซ้ายนี่ไงทางขวาหน้าตันตันจริงด้วย ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็นี่ไงเจอแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหเกือบกล่องพยาบาลพอดีเลยเยี่ยมยอด
The birds must not stay here often.
โอ้ ย ยังหล่อเลย อันนี้เหมือนเป็น ฟันเฟืองอะไรสักอย่างนะครับ วิ่งมาเรื่อย ทางตันนะฮะต้องขึ้นข้างบน มีปุ่มกดก็ต้องมีขวดแก้วสิวะ ใช่ปะเอ้าไม่ใช่ นี่ไงเป็นกระป๋องนะฮะ แล้วก็เล็งสวยๆงามๆน่าแหละ สุดยอด เก็บกระป๋องแป๊บนึงนะครับ ขึ้นข้างบน มาทางนี้ต่อนะฮะ <coughs> ขึ้นตรงนี้นั่นแหละ อีกขวดนึง เป้ง อ๋อเป็นลิฟต์มานะครับ เยี่ยมยอด ซาวเมื่อกี้นี้โคตรหล่อเลยฮะ ขึ้นมาตรงนี้
Ah, the mystery becomes clearer.
ปึ๊บ ขึ้นข้างบนอีกแล้วนะฮะ สู้ๆตินนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอีกทีนึง เราต้องเก็
It's the Tour de France.
บคนใช้4คน ออกมา เอาไว้นี่ก่อนเลยอันดับแรก
Have the masters come home?
แต่ก่อนนะถ้าเราลงไปก็เจอสิวะ ใช่ปะ นี่ไงเข้ากล่องไปแล้วกัน ไม่ได้อะ
I need some help!
ต่อยต่อย เอ้ย โหยกว่าจะเคลียร์ได้นะฮะไอ้อ้วนมันตัวหนา เคลียร์ยาก
Did you have that little talk with the guard?
อันนี้อะไรวะให้ปาบอลใช่ปะเคลียร์ อ๋อบอลมันเด้งได้นี่ไงขอหัวเน้นเน้น สลบ สลบ เปิดครับวิ่งเข้าไปฮะ
Afraid I'll be having that key of yours now.
ต้องหา กุญแจหนึ่ง ดอกนะฮะซึ่งกุญแจมันอยู่กับไอตัวถือร่ม นั่นเอง
Always helps to find a new approach to a sticky situation.
ไอตัวนี้ ซื้อเลยวะสู้ยาก ต้อง เอ้า ไม่เห็นจะยากเลยนี่หว่าปะโถเอ้ย ย่องเข้ามาข้างหลังก็จบแล้ว
It's bad luck to open an umbrella inside.
ตอนนี้มี ลูกบอลนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ข้างล่างมีทางไปอ่ะเราปาลูกบอลก่อนแล้วกัน นี่แน่ลงไปข้างล่าง ลงล่างอะลงล่างมีนี่เยี่ยมยอด เปิดกล่อง ปูทองคำฮะถ้าเอาไปขายนี่คงเลยตายห่าเลย ตรงนี้มีรูกุญแจอยู่นะครับ เราต้องขึ้นทางนี้สินี่ไงเห็นละทางให้สโน วี่ไปเอามา
Snowy, help me!
ไปเลยสโนวี่
Well done, well done!
เฮ้ยนี่แน่ไอ้หนูเวนมึง ขึ้น มันจะขึ้นมามันจะขึ้นมา นี่
Good work, boy!
ได้แล้วกุญแจดอกโคตรใหญ่เลยชิบหาย
Anyone These old buildings attract dust like magnets.
ตรงมาตรงนี้นะฮะ เล็งสวยๆงามๆไม่ได้อ่ะเราต้อง
It's my day off tomorrow.
ขึ้นข้างบนก่อนนะครับ เก็บไอ้นี่ก่อน
What?
นี่แน่แล้วก็เก็บบอลมา
Dear old Marlinspike. What a lovely place.
หัวเน้นๆนี่ มึนสิมึงบอกเลยว่ามึนเอาบอลดีมากนะ
A good servant should be seen and not heard.
ไม่ใช่ จะลง เราจะแบบปาบอลขึ้น ได้อยู่นี่แน่เรียบร้อยครับ เคลียร์ไปสิง่ายๆไปสิ โดดขึ้นมา
Well, they were right about needing to clean house.
ออกมาตรงข้างนอกแล้วนะฮะ ขึ้นนี่ไงเห็นละ บันไดขึ้นไป ขึ้นตึกตักตึกตัก วิ่งมากระโดดมา ลงข้างล่างนะครับปีไถลงมา
This is it.
แล้วก็เข้าห้องนี้ นะมีห้องเดียว
I can sense it.
โผล่ตรงไหนโผล่ฝั่งนี้นะฮะ
Where's the ultimate that?
ต้องเก็บคน 4 คนอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
It's the last time I'll do that.
เดี๋ยวก่อนนะ เก็บอันนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้มันยืนหลับอยู่นะฮะ นี่แน่ แล้วก็มีโคมไฟตรงนี้นะครับเรา ต้องอยากเก็บสอง
I'm going to get a stiff neck in these drafty hallways.
อ่ะ สองแล้วว่าสองสี่เฟส นี่กระจาย ไอตัวที่ถือร่มมันสู้ยากนะฮะ มันไงอะมันกันนั่นได้กันหมัดต่อยของเราได้ รถขึ้นนี่นี่ไงได้ละมันมีนั่นอยู่เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้บ้าเขาเรียกว่า จุดเด้งของบอลน่ะ มีกำแพงพวกนี้อยู่ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนดิ เล็งตรงนี้แม่งเลย เฟส นะครับนะเฟสนะ นี่แน่ กว่าจะได้ปะโถเอ้ย เคลียร์
Never thought this morning would be this eventful.
ห้องนี้ นะครับ ปิดมาโอ้
Wow, incredible.
my god ยอดมากๆ
This is some collection. A real private museum.
มันเหมือนกับห้อง
My unicorn.
พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเลยเนี่ย
And another unicorn.
มียูนิคอร์นอีกลำนึงเหรอ
Remember, Snowy?
จำไว้นะสโนวี่
Three unicorns sailing in the noonday sun.
มี3ยู นิคอร์น
So, this is the little brat from the market, Max.
แล้ว นี่มันไอเด็กที่มันอยู่ที่ตลาดนี่หว่า
I think you have something that belongs to us.
เอาแล้วมึง
What are you talking about? That's my ship.
นี่มันคือเรือ ของผมนะครับ
I paid for it.
ผม ซื้อมันมา
You really should have sold her when I asked.
You too. You're searching for the unicorns, aren't you?
คุณก็เหมือนกันแหละ คุณก็กำลังตามหายูนิ คอร์นเหมือนกัน
Why are you so interested in these unicorns?
There were three unicorns, all built by Sir Francis Haddock.
Heirlooms for his three sons.
Shut it.
จัดการมัน ซะ
Talk too much.
And each ship has a scroll hidden in the mast.
แกพูดมากไปแล้ว เอาแล้วมึงอินตินเจอตีนแน่ งานนี้
Now, what would that be about, I wonder?
It's nothing. Those ships are not important.
You expect me to believe that? I'd guess we're talking about
เอาไงดีเอาไงดี
buried treasure. Is that right?
เหมือนมีทางหนีนะฮะ
You ask too many questions.
It's my job. It's what I do.
งานของผม
That's enough!
พอได้ แล้ว
You have the scroll. I want it.
Or what?
เพ่นสิครับ รออะไรงานนี้
He disappeared.
เพ่นสิฮะ
Watch yourself.
เอ็ด เคมันมีร่มสองคนเลยเว้ย
He's small but tough.
เฮ้ย
Villain! I'll show you small but tough.
มันมีร่มสองคนเลยอะ อันนี้ขึ้นมา ลงมาสองคนดิขึ้นมาอีก โอ้ my god เอาไง เอาไง เอาไงล่ะพี่ ขึ้นบนสิครับงานนี้ ไอ้นี่เสือกลง ไอ้นี่เสือกขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ
Huh?
เฮ้ย มันเจอแล้ว มันเจอแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่เว้ย งงสิ ไม่เห็นกู
Here! I need backup!
ฉันต้องการกำลังเสริม
Blast it!
เอาไงเอาไงพี่เอาไง
Huh?
เข้าประตูมาเลยสิครับ
Stop right there!
อยู่ตรงนั้น
Huh? I saw where you went.
ไม่เว้ย โดดขึ้น
He's there!
ตินบอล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  ไปครับเข้าข้างในฮะ นั่นแหละ
Maxime! Nesta!
กูได้บอลมาแล้วมึงเสร็จกูแน่กูบอกเลย
Just here! She was here!
อยู่ที่เดียวกันด้วย2คนเรียบร้อย แหม ไปอยู่ตรงโคมไฟ2คนพอดีเป๊ะเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ นี่ไง3ลำ เรือยูนิคอร์นของเราอีก1นะฮะแล้วก็ตรงนี้อีก2นะครับรวมเป็น3เปิดไป
And now, let's see what you unicorns have up your sleeves.
แล้วตอน นี้ ดูซิว่ายูนิคอร์นมาซ่อนอะไรไว้ นี่ฮะหมุน puzzle เหมือนกันเดี้ยเลย ปึ๊บ หน้าเปิดมา ข้างในมีอะไรครับ
Nothing.
ไม่มีอะไรเลย
Must be mine.
อ้าวชิบ หาย
Let's try the other one.
ไปฮะหาอีกลำหนึ่ง หมุน ทางนี้ ได้แล้ว ออกมา
Yes, Snowy! We've got it!
เปิดมา อ้าว
Nothing there either.
ไม่มีอะไรเหมือนกัน
But
แต่
how?
ได้ยังไงอะชิบหายไม่มีอะไรเลย
Dirty little pest!
Gracious.
เอาแล้ว มึง
Is this what you're looking for?
นี่ไงสิ่งที่แกตามหาอยู่ไปเร็ว
The scroll! He has it with him!
ตามไปตินโดดไป จึ๊บลงมา ชิบหายเจอตอครับ รถโอ้โห what the fuck เห็นสิคะงานนี้ โดดโอ้โหมันไล่มาติดมาก เร็วเข้าชิบหาย เด็บเด็บเด็บลงบันไดครับลงบันไดมันตามมาได้ว่ะคุณผู้ชม ยังโหด ข้ามน้ำ โดดไป เร็วเข้า โอ้ my god เพิ่งขับรถโคตรเถื่อนน่ะ โอ้โหลงมาอีก วิ่งฮะวิ่งวิ่ง วิ่ง
Going to get him!
รถขึ้นตรงนี้เฮ้ วิ่งมา ผมมุมกล้องมุมกล้องมุมกล้องแบบ มุมกล้องแบบ เร็วเข้า ทางตันแล้วฮะ โอ้ my god
This is your last chance, kid!
มาทาง นี้แล้วไอ้หนุ่ม
Where is the scroll?
I don't have the scroll!
ฉันไม่มีคำใบ้อะไรทั้ง นั้น
Then we won't be needing you anymore.
อ้าวฟาดหัวให้
Huh?
งงสิใครมาช่วย โอ้โหมันฟาดหัวไป2คนเลย
Why, thank you, gentlemen.
ขอบคุณมากครับ ท่าน
I believe I owe you one.
Alan, I've got it!
อาเลน จะได้มาแล้ว
Hey, what are you doing?
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
You mean you're also looking for... Who are you?
คุณเป็นใครอะ ฟาดเข้าให้เต็มๆเลยมึนสิมึงตินติน
Bring him along. He knows things.
ชิบหายเลยฮะนี่แหละความคิดเสือกของตินตินทำให้เจอตินอยู่เสมอนะฮะ ไปแล้วครับ โถสโนวี่ เป้งเป้งเป้ง เราเจอคำใบ้แค่อันเดียวนะฮะและอีก2อันอยู่ที่ไอ้ คนเมื่อกี้นี้ที่ชื่ออาเลนนะครับมันได้ไปแล้ว แต่นี้เราก็ต้องตามหาตินตินต่อนะฮะ ตามหาตินตินต่อ ดมกลิ่นแป๊บ ดมกลิ่นข้ามแผนที่เลยอะเอาดิ ดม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  ดมอาเลนเราพร้อมแล้ว อ๋อนี่ไงมาเรือเลยนะฮะเหมือนในหนังเรือเลย จึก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  ขึ้นเรือมาครับ ถอนสมอได้ หมาใครวะเนี่ย วัดด็อกเมื่อกี้นี้นะฮะ มาได้ไงกัปตันเรือแน่นอน
So, matey, how'd you like your new quarters?
Who are you? Where are you taking me?
คุณเป็น ใคร
On a nice cruise. Travel broadens the mind, don't you agree?
Do you work for the Bird Brothers?
The Bird Brothers are no longer a problem. They were even quite,
ไอ้พวกนั้นไม่ใช่ปัญหาของพวกเราหรอกนะ
shall we say, cooperative.
คำใบ้ของยูนิคอร์น นี่ว่า
My boss wants the other one. Where is it?
หัวหน้าของฉันต้องการอีกอันนึง
Sorry, gentlemen.
มันอยู่ ไหน
Can't help you.
Did you search him?
Yep,
ค้นตัวมันหรือยัง
Tintin. Press card and that's it.
ใช่ติ นติน
No scroll.
ไม่มีคำใบ้อะไรทั้งนั้น
Shall we chuck him overboard?
Okay, genius. I'll let you explain that one to the boss.
โอเคได้เลย
Lieutenant!
Not now.
You needed.
เราต้องการมัน
It's the captain, he's,
กัปตันครับ
What, again?
อะไรอีกฮะ
He's gone off the deep end.
คุณต้องมาดูนี่หน่อยนะ
All right, I'm coming.
โอ เคฉันไปแล้ว
If I were you, I'd start talking now, before we make port.
ฉันเข้ามาคุยกับแกทีหลังก็ได้นะไอ้หนุ่ม โอ้โห รู้สึกเหมือน เรื่องเริ่มบานปลายนะฮะ ใครมา อ้าวคำใบ้ สโนวี่
Snowy, how did you...
นำมาได้ยังไงเนี่ย
Quick, untie me.
เร็วๆ เข้า ปลดนั่นให้ที เชือก
Come on, hurry up.
เร็วๆเข้า
Come on, come on.
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วๆอยู่นี่ไงโอ้โห
Good boy, Snowy.
เด็กดีมากสโนวี่ หมาโคตรฉลาดอ่ะ ไงคำใบ้
That's it, Snowy.
นั่นแหละสโนวี่
Now all we need is Alan's.
ตอนนี้เราต้องการของที่อยู่กับอาเลนนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัด The Adventure of Tintin part ที่ 2 ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในตอนที่ 3 นะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องสวัสดีครับ เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายครับ
Alan must have been here.